ปัดเข้าไปเชื่อมให้ได้ ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างจ้าผัดกันปัดให้ได้ค่อยๆช้าๆค่ะ ช้าๆค่ะ ทีๆไม่ต้องยาวก็ได้ค่ะค่อยๆเชื่อมเข้ามาค่อยๆไล่เข้ามา นั่นแหละค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เช็ดให้สะอาดจับผิวให้ตึง เชื่อมใหม่ เชื่อมให้ได้ ค่อยๆเชื่อมเข้าไป เบาๆมือค่ะ โอเคไหนดูสิ
ยังขาวๆอยู่ฝั่ง
ค่ะ โอเคอีกนิดนึงค่ะ ปัดหาตัวเองทีนี้ปัดเข้าหาตัวเองเช็ดค่อยๆปัดเข้าหาตัวเองเบาๆค่อยๆไม่ต้องยาวค่อยๆไต่มาค่อยๆเชื่อมมา โอเค ขอเช็คก่อนดูก่อน
อีกนิดนึงโอเค
สวยสวยสวยเอวอีกนิดนึงก็เสร็จแล้วค่ะโอเค